กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ ThaiLeagueScoreTeble พบกันในวันนี้ครับผมกับการอัปเดตตารางคะแนนไทยลีก สอง ครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับ ก่อนอื่นครับก็เช่นเคยครับก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับโดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูอัปเดตตารางคะแนนไทยลีกประจำวันนี้ครับเรามาดูผลการแข่งขันของทั้งสามคู่กันก่อนเลยครับ เริ่มด้วยคู่แรกครับสุโขทัย เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับขอนแก่นยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาครับลำปาง เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อห้าและคู่สุดท้ายครับชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสามทำให้อัปเดตตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งประจำวีคที่สามในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีดังต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งครับทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่งสามนัดชนะสามเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงแปดเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกแปดมีเก้าคะแนนอันดับที่สองบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งสามนัดชนะสามเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสิบเอ็ดเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกเจ็ดมีเก้าคะแนนอันดับที่สามราชบุรี เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสามเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีหกคะแนนอันดับที่สี่ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้ศูนย์ยิงสองเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีหกคะแนน อันดับที่ห้าการท่าเรือ เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ยิงห้าเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกสามมีสี่คะแนนอันดับที่หกลำปาง เอฟ ซี แข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสามเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียลบสี่มีสี่คะแนน อันดับที่เจ็ดชลบุรี เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสี่เสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกหนึ่งมีสามคะแนนอันดับที่แปดนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสองเสียสองผลต่างประตูได้เสียบวกศูนย์มีสามคะแนน อันดับที่เก้า พี ที ประจวบ เอฟ ซี แข่งสามนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้สองยิงห้าเสียหกผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีสามคะแนนอันดับที่สิบเมืองทองยูไนเต็ดแข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสองเสียสามผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนนอันดับที่สิบเอ็ดลำพูนวอริเออร์แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงศูนย์เสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีหนึ่งคะแนน อันดับที่สิบสองขอนแก่นยูไนเต็ดแข่งสามนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สองยิงศูนย์เสียสี่ผลต่างประตูได้เสียลบสี่มีหนึ่งคะแนนอันดับที่สิบสามสุโขทัย เอฟ ซี แข่งสามนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สองยิงหนึ่งเสียเก้าผลต่างประตูได้เสียลบแปดมีหนึ่งคะแนนอันดับที่สิบสี่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดยังไม่ได้ทำการลงแข่งนะครับอันดับที่สิบห้าหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงศูนย์เสียสองผลต่างประตูได้เสียลบสองมีศูนย์คะแนนและอันดับที่สิบหกโปลิศเทโร เอฟ ซี แข่งสองนัดชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองยิงศูนย์เสียสามผลต่างประตูได้เสียลบสามมีศูนย์คะแนน ผ่านไปสามนัดครับผมเปิดหัวได้ดีครับทรูแบงคอกครับสามนัดยิงแปดยังไม่ได้เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวนะครับผมก็หวังว่าจะไม่ตกมาตายในท้ายฤดูกาลเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้ครับผมมีเตะอีกสามคู่นะครับก็ร่วมชมร่วมเชียร์กันได้ครับแล้วก็สำหรับผู้ชมเข้ามาใหม่ครับก็ถ้าชื่นชอบการทำคลิปตารางคะแนนไทยลีกครับก็ร่วมสนับสนุนติดตามง่ายๆครับโดยการกด subscribe ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปในนัดถัดไปครับผม และสุดท้ายนี้ครับผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีกประจำวีคที่สามครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ